อันนี้อันสั่งกลอยสำเร็จรูปมาค่ะ หลายคนถามว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไงกลอยสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีขายง่ายเลยนะคะ เราก็มาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ หรือไม่แช่ก็ได้ ล้างสักสามน้ำเนาะ แล้วก็ไปนึ่งได้เลยนะคะ ไม่มีเมานะคะ เพราะว่ามันผ่านกรรมวิธีต่างๆ แล้วเนาะ แต่ถ้าเราทำเองอะ ทำไม่เป็นหรือว่าน้ำล้างไม่ถึง มันก็จะเมาได้นะคะ กลอยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะกลอยสำเร็จรูปแพ็คมาอย่างดีนะคะ โอ้ย แม่ร่วง โอ้ อันนี้รีวิวให้เฉยๆ <laughs> อันไม่ได้ขายเด้อ อันก็สั่งมาอีกทีนึงนะ ก็แพ็คมาอย่างดีเนาะ คือใส่กล่องมาเรียบร้อย แล้วก็ใส่อันนี้มาด้วย เพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะ ก็คือส่วนใหญ่อันตอนนั้นทำมันก็นึ่งเลยเนาะ คือหน้าตากลอยสำเร็จมันเป็นเยี่ยงไรนะคะ เนี่ยค่ะ อันสั่งมา 3 กิโลนะคะ 1 กิโลกรัมนี่มันจะฟูอีกนะคะ มันก็เหมือนนิ่มๆ เนาะ แต่ถ้ามันอะไรนะ เอาไปนึ่งเสร็จมันจะฟูนะคะ จะนึ่งใส่กล้วย ใส่ฟักทอง ใส่มันเทศนะ ใส่มันเผือกก็ได้ค่ะ คือกลอยมันอยู่ในตระกูลมันอยู่แล้วเนาะ หัวเผือกหัวมันนะคะ นึ่งรวมกันได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกลอยสำเร็จรูปนะคะ ถุงละ 1 โลนะ อันสั่งมาเท่าไหร่อะ 160 บาทรวมค่าส่งนะคะ ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะ สำหรับคนทำไม่เป็นเนาะ จริงๆอะ ถ้าวัตถุดิบที่บ้านมีนะคะ ที่ในป่าเยอะแยะมากเลย แต่กรรมวิธีการทำมันยากนะคะ กลอยนะคะ แต่สั่งสำเร็จมาแบบเนี้ย เราก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ <laughs> แล้วก็ตอนเช้าก็มาล้างน้ำทำความสะอาดสักสองสามน้ำไปนึ่งได้นะคะ แต่แม่ค้าเขาบอกว่าเราก็ล้างน้ำสักสองสามน้ำ แล้วก็ปั้นสะเด็ดน้ำแล้วก็ไปนึ่งได้เลยนะคะ ไม่เมานะคะ อันเจ้านี้อันสั่งมาหลายรอบแล้วนะ อันนี้เอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ <laughs> ส่วนวิธีทำขนมกลอยกลับไปย้อนดูคลิปได้นะคะ อันนี้อันสั่งมาเมื่อกี้นะคะ ที่บ้านจะมีงานบุญที่บ้านเนาะ อันก็เลยสั่งมาเผื่อ แล้วก็ทำบุญเดือน 4 และสี่เป็งนะคะ เปิ้นจะตานข้าวใหม่นะคะ แล้วก็ตานก๋องหลัวพระเจ้านะคะ ก็จะมีหัวเหมือก หัวพัน หัวกลอยนะคะ อันนี้อันก็จะสั่งมาแบบทำขนมทำบุญด้วยนะคะ น่าจะประมาณวันที่ 25 เนาะ ไอ้เขาเรียกอะไร สี่เป็งคือวันที่ 25 นะคะ คือ 15 ค่ำนะคะ อันนี้คือเดือนอะไรเอ่ย เดือนมกรานะคะ จะปลายเดือนมกราคือสี่เป็งนะคะ คือเดือน 4 ส่วนกุมภานะ เดือน 5 นะคะ เดือนล้านนานะ เดือนเหนือเนาะ ที่เขาบอกว่าน้ำผึ้งเดือน 5 นะ คือน้ำผึ้งเดือน 5 ก็จะออกในช่วงกุมภา มีนา เมษา นี่เขาเรียกในช่วงน้ำผึ้งเดือน 5 นะคะ น้ำผึ้งเดือน 5 ไม่ใช่น้ำผึ้งเดือนพฤษภานะคะ <laughs> โดยประมาณนะคะ อันนี้คือกลอย นอกเรื่องไปแล้ว <laughs> อันนี้คือกลอยสำเร็จรูปนะคะ ถ้าเกิดใครอยากกินก็ในเพจมีขายนะ ไม่ใช่เพจอันนะคะ เพจชาวบ้านเขาเนี่ยแหละ เยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกนะคะ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูว่ากลอยสำเร็จรูปมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ส่วนวิธีทำขนมกลอยหรือกลอยนึ่ง ไปย้อนดูคลิปได้เลยนะคะ วันนี้เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะคะ เสร็จจากงานบุญแล้วค่ะ งานบุญที่บ้านยาวนานมากนะคะ จริงๆ ถ้าคนในหมู่บ้านนี่ก็ 15 วันนะคะ ส่วนอันไปช่วยงานแค่ 4 วันเนาะ ในช่วง 7 8 9 อันติดที่ธุระที่กรุงเทพฯ นะคะ อันก็มาช่วยงานวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นะ 11 12 13 14 15 5 วัน แล้วก็บวกอีก 3 วันอันไปกรุงเทพฯ อันไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยนะคะ ตอนนี้เข้าสู่โหมดปกติ ทำกับข้าวกับปลาอาหารได้แล้วนะคะ คือเปิ้นฮ้องว่าติดงานปอยล้อนะคะ งานปอยล้อนี่จะใหญ่กว่างานปอยหลวงนะเจ้า งานปอยล้อ 10 งานปอยหลวงเท่ากับงานหนึ่งปอยล้อ งานปอยล้อคืองานไอ้ครูบาทั้งหลายนะ พระดังๆ ไม่ใช่พระดังๆ สิ พระที่แบบเป็นเจ้าอาวาส ระดับเจ้าอาวาสขึ้นไป เป็นท่านพระครู เป็นอะไรเงี้ย งานเขาเรียกงาน พูดภาษาบ้านๆ คืองานศพนี่แหละ งานพิธีฌาปนกิจจะค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือที่บ้านนั้นก็งานระดับอำเภอเนาะ แต่ก็อันก็ถ่ายคลิปมาให้ดูพอสังเขปนะคะ เพราะว่าเพจของเราเป็นเพจทำกับข้าวกับปลานะคะ ถ้าอันเต็มที่ <laughs> เดี๋ยว FC หายหมดนะคะ ส่วนไอ้คลิปอะ คลิปที่แบบงานพิธีต่างๆ จะอยู่ในช่องแดงนะคะ ไปติดตามกันได้ ชื่อเดียวกันละค่ะ ชื่อ Aunchasa นะคะ ก็ไปตามในช่องแดง ช่องดำ ช่องแดง ช่องฟ้านะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ <laughs> ช่องดำก็จะเป็น AUN แอทเนี่ย ชาสานะคะ ก็คือ Aunchasa นะคะ ส่วนช่องฟ้าก็ Aunchasa นะคะ ส่วนช่องฟ้า Aunchasa พากินเนาะ ช่องแดงก็ Aunchasa ก็ชื่ออันนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มาอัปเดตว่าเข้าสู่โหมดปกติสุขแล้วนะคะ เราก็จะทำกับข้าวกับปลาอาหารกันนะ หลายคนก็ถามว่าอันหายแซบหายซอย <laughs> ทักอะไรไปมันก็ไม่ตอบนะคะ มันไม่มีเวลาจริงๆ นะคะ คืองานบุญต่างจังหวัดเนี่ยมันเต็มที่เนาะ เช้ายันมืดแล้วค่ะ แล้วอันก็กลับมาอันก็เหนื่อยแล้วนะคะ แต่คลิปอะที่ยังพอคลิปสั้นลงประปราย คือว่าอันอัดคลิปไว้ คือตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้วก็แค่ปล่อยคลิป แต่มันก็ไม่ยากใช่ไหม แต่ตอนนี้คลิปหมดสต็อกเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาทำกับข้าวกับปลากันปกตินะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะว่าอันหายไปไหนนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ